ครบ 5 ปียังไม่มีแพลนแต่ง มิ้นท์ ณัฐวรา นางร้ายหน้าสวยอวดผิวออร่า ควงแฟนปาร์ตี้วันเกิด เผยซีนหวานทั้งกอดทั้งซบ มิ้นท์ ณัฐวราปล่อยซีนหวานทั้งกอดทั้งซบแฟนหนุ่มเห็นแล้วใจฟูตามเลย เผลอแป๊บเดียวก็ปลูกต้นรักกันมานานถึง 5 ปีแล้วสำหรับนักแสดงสาว มิ้นท์ ณัฐวรา วงศ์วาสนา กับแฟนหนุ่มนักธุรกิจ อย่างวิทวิทย์ ฟูจิตนิรันดร์ที่ถึงแม้จะไม่ค่อยหวือหวา แต่มักจะแบ่งเวลาเติมความรักให้กันแบบไม่รู้สึกขาดตลอด ล่าสุดมิ้นท์ ณัฐวราก็ได้ปล่อยซีนหวานผ่านทางไอจีโดยเป็นภาพที่ถ่ายคู่กับหยาง วิทวิทย์พร้อมเขียนแคปชั่นไว้ว่า ขอบคุณมากนะสำหรับทุกอย่าง อยู่ในวันเกิดครบมา 5 ปีแล้ว อยู่ด้วยกันทุกวันตลอดไปเลยนะคะ ซึ่งนอกจากแฟนๆจะเข้ามาอวยพรวันคล้ายวันเกิดปีนี้ให้กับมิ้นท์ ณัฐวรากันยกใหญ่แล้ว ต่างก็ยังพูดได้ว่าเป็นการฉลองวันเกิดที่น่ารัก เพราะมีทั้งความหวานและความอบอุ่นเต็มไปหมดเลย มิ้นท์ ณัฐวราออกปากไม่กดดัน แก๊งเพื่อนสาวแต่งงานมีลูกแซงคู่ตัวเองไปหมด ยอมรับคู่เราช้าเอง ถึงไม่หวานแต่ก็ไม่ได้รักกันน้อยลง ยันแต่งกับแฟนคนนี้แน่นอน คือมันไม่เชิงเป็น plan คุยกันไว้แบบเธอเราแต่งงานกันนะ คือคุยกันไว้แล้ว แต่ไม่ได้ระบุว่าเมื่อไหร่ปีไหน แต่ว่าคือพอสถานการณ์ไม่โอเคก็หยุดไปก่อน พอเพื่อนๆรอบๆตัวไปกันหมด แล้วเรามีการเร่งมันขึ้นมาไหม แบบว่าถึงเวลาแล้วนะอะไรอย่างนี้ ก็ไม่อยากแล้วกลัวผู้ชายไป เพราะว่าคืออย่างที่บอกผู้ชายเขาทำร้านอาหารด้วยไง มันก็กระทบ แล้วก็ให้กำลังใจกันมากกว่า ไม่อยากให้เขากดดันกว่าเดิม